ก่อนเริ่มคลิปนะครับเพื่อนๆ กดตะกร้ามุมล่างซ้ายนะครับ แล้วเข้าไปซื้อก่อนนะครับ ก่อนที่จะดูรีวิวครับ เพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะต้องเสียตังค์กับเจ้าตุ่นปากเป็ดตัวนี้นะครับ คือตอนที่ผมเห็นภาพโปรโมทครั้งแรกอะผมรู้สึกถูกใจเลย เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นกราฟิกนะครับ ก็ชอบวาดรูปชอบงาน art อะไรต่างๆ ยิ่งเมาส์ที่มีกล่องสวยๆเนี่ยผมจะยิ่งชอบมากเลย เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นกราฟิกมันก็อินนะเนอะตัวนี้ครับมีทุกอย่างอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ พร้อมกับตัวเมาส์ที่มีสเปคที่ค่อนข้างโหดมากๆ ที่สำคัญครับคือเรื่องรูปทรงครับ มันจะเหมือนกับเมาส์ในตำนานตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆนะครับ ผมยังเก็บไว้อยู่เลยเป็นเมาส์ใช้สายนะครับ รูปทรงมันเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันยิ่งทำให้ผมอินเข้าไปอีกนะครับ คลิปวันนี้นะครับผมจะแบ่งปันความอินนะครับให้เพื่อนๆได้รู้ว่าทำไมผมถึงชอบเมาส์ตัวนี้ครับ ขอเชิญพบกับรีวิว ATK Blazing Sky Duckbill Ultra ครับ สัมผัสแรกเลยอยากให้ดูกล่องก่อนเพื่อนๆ Duckbill ครับ เท่าที่ผมแปลเนี่ยมันเหมือนเป็นตุ่นปากเป็ดอะนะ ตัวกล่องนะครับ โคตรสวยเลยครับเพื่อนๆ แล้วพอเปิดออกมานะ ดูดีๆนะ นี่ฮะ มีกราฟิกมีลวดลายครับ ตรงนี้เป็นที่ใส่เมาส์นะ ตรงนี้เป็นที่ใส่ตัวเมาส์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ เพื่อนมันดู มียิง UV อ่ะ คือแค่กล่องเฉยๆอ่ะผมคิดว่าก็น่าจะหลายบาทแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่างานดีมากนะครับแล้วก็ตัวเมาส์ครับ นี่คือเจ้า Duckbill ครับ เมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับ แล้วก็เป็นเมาส์ที่ผมคิดว่าไซส์กลางๆ แอบเล็กนะ เป็นไซส์ที่เล็กเหมือนกันนะครับ นี่เป็นโลโก้ของ ATK ตัวใหม่นะครับ นี่สีมีอยู่ 3 สีครับ คือสีม่วงตัวนี้แล้วเขาจะเหมือนเป็นม่วง metallic อะเพื่อนๆดูมันจะมีความสะท้อนแสงหน่อยๆแต่เป็นผิวด้านนะครับ เป็นผิวด้านแล้วก็มีความเล่นกับแสงมาก แล้วก็จะมีสีดำแล้วก็ขาวนะครับ ตัวรับครับเป็นตัวรับ 8K ของ ATK ครับสายเคเบิลครับ อันนี้ basic เลยให้สติกเกอร์ของ ATK มาด้วยครับ mouse feet สำรองอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยคือ grip tape ตัวนี้เพื่อนๆ ดูครับ grip tape โคตรสวยเลยอะไม่กล้าใช้เลยเพราะว่าสวยมากครับ นั่นแหละสิ่งนี้ผมชื่นชมนะ คือเขาไม่ได้แค่ขายเมาส์เท่านั้นนะแต่เขายังขายพวกงาน art ขายงานกราฟิก ขายกล่องสวยๆ ซึ่งสิ่งนี้ผมคิดว่าคุ้มมากๆ น้ำหนักนะครับ ชั่งสดๆนะครับ อยู่ที่ 48 กรัมนะครับ แล้วก็แบตตัวนี้ให้ที่ 500 มิลลิแอมป์ครับ มันสามารถเบาได้มากกว่านี้อีก พื้นผิวการ coating ค่อนข้างโอเคนะครับ คือมันจะมีความเล่นกับแสง มีความเงาๆแบบนี้ แต่ผมบอกได้เลยพื้นผิวฝืดมากนะครับ มีการเคลือบที่ดีนะครับ แล้วก็เหงื่อออกรู้สึกว่าหนึบๆดี ไม่ได้มีความลื่นอะไรเลยนะครับ อันนี้ให้ผ่านเลยนะครับ งานดีไซน์ครับ เป็นเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับ แล้วก็พื้นด้านล่าง basic เลยนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดกับปุ่มปรับเปลี่ยน DPI นะครับสวิตช์ด้านหน้ามีความต่ำๆหน่อย แล้วก็แอบมีความเชิดๆนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะล็อกนิ้วของเราเวลาวางนิ้วไป มันจะมีความล็อกนิ้วนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นคำว่า ATK แล้วก็ชื่อรุ่นครับ Duckbill ด้านนี้นะ ด้วยความที่เป็นหน้าต่ำท้ายโด่งเนี่ยการจับเนี่ยมันจะเหมาะกับการจับแบบ claw grip มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น aggressive claw knuckle claw ก็สามารถจับได้เหมือนกัน เพราะว่าช่วงท้ายที่มันนูนโด่งนี่แหละ แล้วก็ด้วยความที่เมาส์ตัวนี้ครับ ตรงกลางจะแคบมากนะครับ ด้านหน้าแคบ ตรงกลางแคบ แล้วก็ท้ายบานออก ผมรู้สึกว่าคนที่จับแบบ aggressive claw เนี่ยจะชอบมากๆเลย เพราะว่านิ้วของเรามันจะมีการจิกตัวเมาส์ที่ทำได้ง่ายมากๆนะครับ ด้วยสัดส่วนโค้งตรงนี้ครับ เวลาเราเอานิ้วทาบไป เอานิ้วโป้งวางไป มันจะจิกตัวเมาส์ได้กระชับมากๆนะครับ คนที่จับแบบ claw grip ผมคิดว่าชอบตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมจับแบบ claw grip นั่นแหละ ชอบเมาส์ตัวนี้มากๆ เรื่องของการจับนะ เรื่องของรูปทรงครับ อันนี้อยากจะชวนคุยยาวๆนิดนึงนะครับ ผมขอเปรียบเทียบกับตัวแรกนะครับ VXE Mad R นะครับ ถ้าดูลายเส้นจาก Aeroshape ครับ สังเกตว่าสัดส่วนเท่ากันเลยนะครับ ยาว 118 นะครับ สูง 38 37 นะครับ แล้วก็กว้าง 63 นะครับ ซึ่งถ้าดูลายเส้นใน Aeroshape เนี่ย เราอาจจะคิดว่าเอ้ยเมาส์2ตัวนี้มันโคลนกันหรือเปล่า มันมีความเหมือนกันมากๆเลย แต่ถ้าเกิดดูของจริงอ่ะเพื่อนๆดู ต่างไหม ต่างกันมากนะครับ เพราะว่า Mad R จะเป็นเมาส์ที่ตรงกลางไม่ได้เว้า มันจะมีความตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ท้ายบานออกไม่เยอะนะครับ แต่ Duckbill นะครับตรงกลางแคบมากนะครับนั่นแหละเพื่อนๆมันมีความต่างมากนะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อคือเราจะดูแค่ลายเส้นจาก Aeroshape ไม่ได้นะครับ เราควรจะต้องหาของจริงดูนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีความต่าง เพราะฉะนั้นการจับก็ต่างกันแน่นอนนะครับ แบบนี้ อีกตัวหนึ่งครับสุดยอดเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งอีกตัวคือ Sora V2 นะครับดูด้านล่างก่อนนะครับ มีความแคบเหมือนกันด้านท้ายบานออกเหมือนกันนะครับ แต่ตัว Duckbill จะมีความแคบกว่านิดๆนะครับ Duckbill แคบกว่านิดๆนะครับ แล้วก็เป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกัน แต่ถ้าดูลายเส้นใน Aeroshape ครับDuckbill ส่วนท้ายจะมีความนูนโด่งมากกว่า แล้วก็ส่วนสวิตช์คลิกจะมีความสูงมากกว่านิดๆ แต่ความรู้สึกในการจับจริงๆ ผมรู้สึกว่าไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะครับ เป็นเมาส์ที่ตรงกลางแคบเหมือนกัน จิกได้ดีพอๆกันนะครับ เพียงแต่ว่า Duckbill ตรงกลางจะแคบกว่านะครับ ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความกระชับได้มากกว่า มีความพริ้วในการเคลื่อนที่ในการเคลื่อนไหวมากกว่านะ เพราะว่าด้วยความที่เมาส์แคบนั่นแหละนะครับ แต่โดยรวม feeling คล้ายๆกันนะครับ เป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่ง มีอะไรชนอุ้งมือพอๆกันทั้ง 2 ตัวนะครับ ตัวสุดท้ายครับที่ผมคิดว่า Duckbill เนี่ยมันโคลนตัวนี้แหละ นั่นก็คือ Xtify M42 นะครับ อยากจะให้ดูภาพใน Aeroshape ก่อนนะครับ สังเกตว่า เท่ากันเกือบเป๊ะๆเลยนะครับ เท่ากันเกือบเป๊ะๆเลย สัดส่วนต่างๆ เท่ากันเกือบเป๊ะๆเลย คราวนี้มาดูของจริงเพื่อนๆดูของจริง ด้านล่างเป็นไงครับ เหมือนไหม ส่วนตัวผมว่าเหมือนนะครับ ตรงกลางแคบด้านท้ายบานออกนะครับ เป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับ ซึ่ง M42 ตัวเนี้ยแม่งเป็นเมาส์ในตำนานสำหรับผมแล้วกัน เพราะว่าน่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่ทำเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่ง น่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่ทำเมาส์มีรู น่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่ทำเมาส์ที่สามารถถอดเปลือกด้านหลังได้นั่นแหละผมชื่นชม Xtify มาก เสียดายที่ตอนนี้เราไม่ได้เห็นอะไรใหม่ ๆ จากเขาแล้วนะครับ นั่นแหละ ความเป็น Duckbill ครับด้านหน้าจะต่ำนะ แล้วก็สวิตช์จะมีความเชิดๆนิดนึงผมให้เพื่อนๆมองเปรียบเทียบดูนะ เนี่ยผมรู้สึกว่าคล้ายๆกันนะ สวิตช์มีความเชิดๆหน่อยๆ นั่นแหละผมเลยอยากจะฟันธงว่า Duckbill เนี่ยมันมีความโคลน M42 นั่นแหละนะครับ ตัวเนี้ยแม่งเป็นสุดยอดเมาส์ที่ผมชอบมากๆนะครับ เป็นเมาส์ใช้สายนะ แต่ผมบอกเลยว่าสู้เมาส์ไร้สายได้ทุกตัวนะครับ อันนี้ดีมากๆ ส่วนตัวเสียดายมากนะ อยากจะให้ Xtrfy กลับมาทำใหม่มากๆนะครับ เป็นแบรนด์ที่ผมชอบแบรนด์หนึ่งเลย เรื่องเซนเซอร์ก็หายห่วงครับ เป็น PR 3950 นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Ultra ด้วยอาจจะมีการจูนอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวรับให้มาก็ถือว่าผมเชื่อใจแล้วกัน เชื่อใจในการใช้ polling rate สูงๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ppd channel 1K ตลอดกาลครับ สวิตช์คลิกนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยเป็น FE Optical Switch นะครับ ก็เป็นสวิตช์ที่ใช้แรงกดน้อยนะครับ คล้ายๆ Omron แหละ แล้วก็เสียงแอบมีความแหลมๆกว่านิดนึง คล้ายๆ Omron นะครับ แล้วก็ งานดีไซน์มีความ wobble น้อยมากๆเลย ตัวสวิตช์นิ่งนะครับ อันนี้ชื่นชมเลย ไปฟังเสียงคลิกกันนิดนึงครับ การตั้งค่าครับ ตั้งค่าผ่านเว็บได้ครับ แล้วก็ ATK เขามีหน้าเว็บใหม่ของเขาครับ ซึ่งดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็คือหน้านี้ครับ กดเข้ามาครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อแล้วนะ การ remap ปุ่มนะครับ macro DPI setting นะครับ ก็ปรับได้ละเอียดมากๆเลย performance mode ครับ เป็นการปรับ polling rate นะครับ ก็สูงสุดที่ 8,000 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการตั้งค่าเซนเซอร์นะครับ ซึ่งเขายังแปลไม่หมดนะ ยังมีภาษาจีนอยู่นะ แต่ก็สรุปง่ายๆอันนี้เป็นถ้าเกิดใช้งานแบบทำงานหรือว่าเล่นเว็บนะครับ ให้เลือกอันนี้นะครับ ก็ตัวเมาส์ก็จะมีประสิทธิภาพที่ปกตินะครับ แล้วก็จะไม่ได้กินแบตมากนะครับ แต่ถ้าเกิดจะแบบจริงจังเกมมิ่งนะครับ ก็มาเลือก 2 อันนี้นะครับ จะเป็นการที่ ตัวเมาส์จะมีการส่งสัญญาณที่ดีมากขึ้นนะครับ ค่า latency ที่ต่ำลงนะครับ แต่ก็จะกินแบตมากขึ้นประมาณนี้นะ พารามิเตอร์ครับ มีให้ปรับอะไรเยอะเลยนะครับ พวก motion sync อะไรต่างๆ แหละนะครับReport distance นะครับ อันนี้ปรับได้ละเอียดมากเพื่อนๆดูนะครับ 0.7 นะครับ แล้วก็สามารถปรับเพิ่มได้ทีละ 0.1 นะครับ นี่ อันนี้ถือว่าเนี่ยแหละ ความที่เป็นเซนเซอร์ตัวท็อปนะครับ แต่สูงสุดอยู่ที่ 1.7 นะครับ ผมก็ใช้ที่ประมาณ 1 ก็พอนะ แล้วก็อันนี้ครับ sensor rotation นะครับ ก็ไม่แนะนำให้ปรับแล้วกันนะครับ หน้าเว็บใหม่ดูดีพอสมควรนะครับ แต่มันจะมีความแตกต่างอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นหน้าเว็บตัวเก่าของเขานะครับ เป็นหน้าเว็บตัวเก่าของเขา เขาจะมีเครื่องมือที่สามารถเช็ค polling rate ของเมาส์ได้นะครับ ซึ่งตัวใหม่เมื่อกี้ผมหาไม่เจอนะ แต่นี้ครับ ผมลองเช็คดูเลยแล้วกันนะครับ เช็คในเว็บของ ATK นะครับ เมื่อกี้เราเซต polling rate ที่ 8,000 เนอะก็เนี่ยครับ นี่มันจะขึ้นเลยครับนี่ max สุด 8,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าเขาจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับ ไปอยู่ในหน้าเว็บใหม่ของเขาเนาะ ความรู้สึกในการใช้งานจริงครับ ก็ตัวเมาส์ทำหน้าที่ได้ดีครับ ไม่รู้จะติอะไรนะ ในระยะหลังๆนะครับ สินค้าจาก ATK ผมคิดว่าเชื่อใจได้นะครับ พวก ATK A9 ก็เป็น G Pro ที่เบามากๆ แล้วก็ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ Duckbill ตัวนี้ก็เป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งที่มีความแปลกมากๆตัวหนึ่ง ที่ผมใช้คำว่าแปลกมากๆตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งที่ แตกต่างกับชาวบ้านในตลาดนะครับ คือมันโคลนเมาส์ 85 M42 ที่หลายปีมาแล้วอ่ะคือคงจะมีคนลืมเมาส์ตัวนี้ไปหลายคนเหมือนกันอ่ะนั่นแหละเขาเอารูปทรงของเมาส์ตัวนี้มาโคลนมาใช้ ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างแปลกเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นรูปทรงที่จะว่าจับง่ายไหมผมก็ตอบว่าจับไม่ง่ายแล้วกัน มันจะเป็นความหน้าต่ำท้ายโด่งที่มีความแคบนะครับ มันต่างจากเมาส์ปกติที่เพื่อนๆเคยใช้แน่นอนนะครับ อันนี้พูดเลยเพราะว่าเราหารูปทรงแบบนี้ในตลาดได้ยากมาก แต่ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่จับแบบพวก aggressive claw relax claw นะครับ แล้วก็ชอบจิกตัวเมาส์ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเมาส์ตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเมาส์ผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่เล็กนะ เป็นเมาส์ที่ไม่ใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนมือใหญ่ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงถ้าอยากจะใช้เจ้านี่นะทำไมผมถึงเชียร์เจ้า Duckbill ตัวนี้ครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของราคาครับ มันเป็นเมาส์ budget พอสมควร ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โค้ดนู่นนี่นั่นนะ น่าจะได้ที่ประมาณ 2,400 2,000 กลางๆถึง 2,000 ต้นๆนะครับ ผมคิดว่าได้แน่นอนนะครับ ได้เมาส์หนึ่งตัวที่สวยแบบนี้นะครับ แล้วก็ของแถมที่เพื่อนๆคงเห็นแล้วใช่ป่ะ ของแถมโคตรสวยโคตรจัดเต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้น 2,400 ผมคิดว่าจ่ายเหอะ เพราะว่าคุ้มแน่นอน อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองรูปทรงแบบนี้นะครับ อยากให้ลองครับ เพราะว่ามันคือ M42 ในเวอร์ชันอัปเกรดทุกด้านเลยนะครับ เซ็นเซอร์ดีขึ้น เบามากขึ้น สวยมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะผมบอกเลยว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกับเมาส์ในตลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่ารูปทรงนี้เขาไม่มีใครใช้มาตั้งนานแล้วนะครับ มันเป็นเมาส์ที่เก่ามากๆนะครับ แล้วก็ ATK ได้ขุดรูปทรงนี้มาทำใหม่ ก็ส่วนตัวผมเป็นคนที่อินกับ M42 มากๆนะครับ พอ Duckbill ขุดรูปทรงนี้มาใช้ มันทำให้ผมรีบซื้อเลยนะครับ ชอบมากๆนะครับ ก็นั่นแหละอยากจะแบ่งปันความอินนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้งานกัน มันอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะ บอกเลยมันอาจจะต้องปรับตัวนิดนึง แต่ถ้ามันเข้ามือกับเพื่อนๆแล้ว มันเป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ก็ในยุคปัจจุบันอ่ะเราคงไม่ต้องการแค่เมาส์ performance ดีๆอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ ผมคิดว่าเราคงต้องการเมาส์สวยๆไว้ประดับโต๊ะเราเหมือนกันแหละ นั่นแหละครับ ฝาก Duckbill ตัวหนึ่งนะครับ ยังไงไปช้อปปิ้งกันแล้วกันนะครับ